กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมเฮียจ่อยครับ วันนี้เราพบกันในเกมสาวถ้ำของค่าย PG กันนะครับ วันนี้ ค่าย PG นี่สาวถ้ำนี่ก็คือว่าเกมยอดฮิตติดอันดับเลยนะครับ เป็นเกมที่ มีโบนัส combo คูณเรื่อยๆนะครับผมก็ตอนนี้เรามีงบอยู่ที่ 300 บาท เราจะเริ่มต้นกันที่ bet 3 บาทเลยแล้วกันนะครับผม เป็นเกมยอดฮิตเลยครับ เกมนี้เอา พอมันไหลปุ๊บเห็นไหมครับมันจะคูณ 2 ไปเรื่อยๆครับผม เรามาดูกันเลย
กูนึกว่าเจ๋ง
ขอเปิดเทอร์โบหน่อยแล้วกันอย่ายาวไป วาย คูณ 2อะ ยาวไป สีเขียว บังวายต่อเคต่อเจ
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
ปึ้มคูณ 3แล้วครับ ต่อปึ้มคิวมาไหม คิวไม่มาครับผม29 บาทไปที10มา เคมาไหมเคมาครับ คูณ3แล้ว วายเต็มช่อง32 บาท มาต่อไหมมีวายแล้วโอ้โห มีวายแล้วแต่ไม่มีตัวเชื่อม เต็มช่องไปทีนึง ได้ต่อ10ปั๊มได้วายแล้วปั๊มเต็มเครื่องไปทีนึง69 บาท บวกไปอีก75 บาทนะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมที่ว่าสำหรับ วัยรุ่นทุนน้อยทุกๆคนนะครับเป็นการซื้อ scatter นี้ก็ราคาไม่แพงนะครับก็เหมือนจะถูกเหมือนน่าจะถูกกว่าเกมอื่นๆนะครับผมเกมนี้ สีเขียว โอ้โห ยาวไป เคมา ไหลไป ไหลไปครับผม67 บาทสีเขียวโอ้ยตัวเขียวไม่มาเว้ย บวกไปอีก87 บาทครับ เงียบเลย เงียบเลยเงียบเลย ต่อไปโอ้โหครับได้วายมาแล้ว ยาวไปครับผม9 บาท27 บาท ไหลต่อไปไหลไปคูณ6แล้ว หยุดที่คูณ6ครับผมบวกไปอีก110 บาทตอนนี้ ก็ขอขยับ bet นิดหน่อยนะครับขอเป็นสัก bet สัก5 บาทเพราะว่าบวกกำไรมาเท่าตัวแล้วต้องขยับ bet เพื่อหากำไรต่อไป มา ยาวไป ยาวไป มีต่อไหม มีต่อไหม บวกไป50 บาท K ต่อ A ต่อไหม A ไม่มาครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับตามประเพณีเราก็เข้ามาก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้นะครับผม เข้ามาแล้วเข้ามาให้กำลังใจ สำหรับเฮียจ่อยกันนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เอ้า scatter เข้ามา หมุนฟรีไป10ตาครับ scatter ก็จะเป็นคูณ2ไปเรื่อยๆครับ คูณ2ต่อไปแล้วจะเป็นคูณ4ขอแบบยาวๆได้ไหม ยาวๆจิ้มไปทีนึง24 บาท มีไหลไหม หมอไม่มีไหลเว้ย อย่างเงียบอย่างเงียบสิพี่อย่างเงียบสิพี่ อย่างเงียบสิพี่ โอ้ยเหลือ2หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายว่ายังไง10มา เคมาไหมโอ้โห บวกไป55 บาท น้ำตาจะไหล โอ้โหเข้า free spin ได้55 บาท ทำไมไม่มาแพงกว่านี้ ยาวไป สู้ต่อไป สู้ต่อไป สู้ต่อไป63 บาทครับ เก็บเล็บผสมน้อยเอา เก็บเล็บผสมน้อยเอา100 บาทเป็นที่เรียบร้อย ยาวไป ตอนนี้กำไรก็500 บาทแล้วนะครับ กำไรชื่อ500ไหลไป ไหลไป ไหลเอต่อ มีต่อไหมมีต่อไหม50 บาท เป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับเกมนี้ ก็ แล้วก็คอมโบคูณนี้คูณเรื่อยๆครับเป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่ง อ้าวนี่ บทจะเข้าก็เข้าแบบงงๆ บทจะเข้า12หมุนขอให้ได้สักหลักพันเนี่ยนะ หลักพันเนี่ย10อ๋อได้มาแล้วแมม มีต่อไหมโอ้ยไม่มีต่อเลย7หมุน เหลือ7หมุน free spin ไม่ค่อยมาเลยวันนี้ free spin ไม่ค่อยมานะครับวันนี้ ได้แบบยิบหย่อยยิบหย่อย จิ้มไปทีนึง12 บาท มี10ไหมไม่มี10เลย จิ้มไปทีนึงโอ้โหสงสัยต้องกดเอาเอง ถึงจะติด2หมุนสุดท้ายคูณ12เคมา หมุนสุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็บวกมาอีก143 บาทนะครับ ตอนนี้ เรามาสู้กันต่อไป เค วายมา125 บาทเป็นยังไงโอ้ยขนาดมีวายช่อง2แล้วเนี่ยไม่มีต่อเลยถ้าตัวแดงนี่มารู้เรื่องอะครับ เสียดายเสียดายเลย เจต่อ แต่ไหลนอกดีนะครับเนี่ยเกมเนี้ยไหลนอกดีมากเลย เข้า free spin ยังไม่แจกนะตอนนี้ หรือเราจะลอง เราขยับ bet ดูนะสัก bet 10 บาทแล้วกัน ทุนได้กำไรมา พอ up ปุ๊บ แดกกูเลยนะ พอขยับ bet ปุ๊บแดกกูเลยนะโอ้โห อ่ะ ยาวไป ชีวิตต้องลุ้น ต่อไป ลุ้น โอ้โห ทำไมมันเงียบจังวะ bet 10 bet 5แตกดีๆแท้ๆ ขอปิดเทอร์โบก่อน ขออนุญาตปิดเทอร์โบนิดนึง กลับมาเหลือ900ผมว่า bet 10ไม่แจกว่ะขอกลับไปที่ bet 5เหมือนเดิมนะ จะ bet ไหนก็ไม่แจกกันบ้างเนี่ยป่านเนี้ย เอ้ย ปึ๊บนี่มันต้องเปิดเทอร์โบครับ มันต้องเปิดเทอร์โบครับผม มันต้องเปิดเทอร์โบครับเกมนี้มันต้องเปิดเทอร์โบ นี่เป็นไงมันต้องเปิดเทอร์โบเปิดเทอร์โบว่า free spin เข้ารัวๆยาวไป ตอนนี้กำไรเราก็อยู่ที่600 บาทแล้วครับกำไรเราตอนนี้ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์นะครับแล้วก็ที่สำคัญโอ้ยดอกนี้200กว่า และที่สำคัญอย่าลืมกันทุกคนนะครับลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดนะครับ เหลือ5หมุน ยาวไป จิ้มไป เงียบเลยวะแตกอยู่ปั้งเดียว ก็บวกไป200เรามาลุ้นกันต่อไปเลยครับ วายต่อ60 บาท มีต่อไหม9 บาท ได้เคต่อ ได้คิวต่อ10มา10ไม่มาครับ ยาวไปครับท่านผู้ชม ยาวไปค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล ยังอีกยาวไกลได้วายแล้วมา ขอจึ้ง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  ยาวไปครับท่านผู้ชม ครับ ฟังดอกเนี่ย40 บาทแล้วเอมาหน่อย เอมาหน่อย เป็นวายก็ได้ครับผมโอ้โหจังหวะนี้100 กว่าบาทเข้าเป้าแล้วครับผมโอ้โห วันนี้ก็เข้าเป้าแล้วครับในใจก็อยากจะเอากำไรแค่ประมาณ 1,000เนี่ยแหละครับผมมาลงทุนมา300ตอนนี้ได้ 1,300 ก็ถือว่าเข้าเป้านะครับผมก็พอแค่นี้ดีกว่าเพราะว่าดูไปแล้วเหมือนเงินจะเริ่มโดนดูดไปแล้วเราต้องรีบรู้ตัวก่อนรู้ตัวถอนให้ทันก่อนนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับในช่องคอมเมนต์และอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปักหมุดครับลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดนะครับขอบคุณครับ